สวัสดีจ้าทุกคนเจอกับแม่อีกแล้วนะวันนี้แม่จะทำน้ำกระชายกับน้ำขิงกินกันนะคะ กินกันในบ้าน มีขิงแก่กระชายนะคะ เดี๋ยวแม่จะ หั่นขิงก่อนนะคะ หั่นขิงเป็นแว่นๆ ไปหั่นขิงกันเลยจ้ะ นี่คือขิงที่แม่หั่นเป็นแว่นนะคะ เมื่อกี้ แม่ก็ไม่ได้ใช้หมดนะคะ ก็จะใช้แค่นี้นะคะ อันนี้คือมือแม่ล้างสะอาดแล้วนะ ก็จะหั่นเป็นแว่นๆอย่างเงี้ยทุกคน หอมมากอ่ะ กระชายนี้เดี๋ยวแม่จะลองผ่าครึ่งดูเนาะ มันจะได้ ออกดี น้ำมันจะได้ออกดี โอเค เดี๋ยวไปหั่นกระชายกันจ้ะ อ่ะ นี่ค่ะ แม่ลองหั่นเป็นอย่างนี้นะคะ กระชาย ไอ้ที่ส่วนพวกนี้มันเล็กก็ไม่ต้องหั่นเนาะ โอเค หอม หอมมากๆ ต้มน้ำกระชาย ต้มน้ำขิงรวมกันนะคะ วันนี้ อันนี้ขิงเราใช้แค่นี้แหละ ต้มแค่นี้พอ ไม่ได้ต้มเยอะ ต้มหม้อเล็กๆ เก็บไว้ โอเค หอม เดี๋ยวเราไปตั้งน้ำกันเลยจ้ะ ไปตั้งน้ำกันเลยจ้า ตั้งน้ำนะคะ เดี๋ยวรอให้น้ำมันเดือดสัก เอาให้น้ำมันร้อนสักนิดนึงแล้วค่อยเอา ขิงกับ กระชายลงเนาะ โอเค น้ำแม่ก็ใช้ประมาณนี้ไม่ได้ต้มเยอะนะทุกคน แค่นี้แหละ ประมาณนี้ แม่ก็จะซื้อกระชายมาไว้อย่างเงี้ยทุกคนเนี่ย นี่ต้มกินไปเยอะแล้ว ทั้งกินดิบกินกับน้ำพริกด้วย แล้วก็ต้มกินด้วย ทำขนมจีนด้วย อันนี้ก็เป็นขิง ขิงอ่อนก็มากินกับน้ำพริก นี่ขิงแก่ โอเค ก็ซื้อติดบ้านไว้เนาะทุกคนเนาะ ได้ยินข่าวว่าช่วงนี้กระชายแพงเหรอทุกคน เนาะ อะไรก็แพงเนาะ ไม่ซ้ำเติมประชาชน ซ้ำเติม ประชาชนตาดำๆทุกอย่างเลยตอนนี้ แม่ก็เหนื่อยใจเหมือนกัน อ่ะ เดี๋ยวเราไปเอาใส่หม้อกันดีกว่า <coughs> ไปดูน้ำ อ่ะ น้ำเริ่มร้อนแล้ว เดี๋ยวเอา สมุนไพรเราลงไป กระชายกับขิงลงไปเลย วันนี้ปกติจะต้มกระชายแยกใช่ไหม น้ำกระชาย น้ำขิง แต่วันนี้จะลองต้มรวมกันดู เพราะว่ามันต้มกันได้ มันต้มรวมกันได้นะ <coughs> กระชายนี่แม่ล้างเรียบร้อยแล้วนะทุกคน ซื้อมาเสร็จแม่ก็ต้องล้างก่อน ทำความสะอาดก่อนเอาเข้าตู้เย็นนะ เสียงฝนทุกคนฝนตก อากาศร้อน กระชายใส่ไปขิงใส่ตามไป ก่อนจะทำทุกอย่างต้องล้างให้สะอาดนะทุกคนนะ โอเค ปิดฝา เดี๋ยวเราค่อยมาดูกัน แม่ให้ดูฝนตก อากาศอบอ้าวเนี่ยฝน ไอ้ที่มันเสียงดังเพราะว่าฝนมันกระทบต้นกล้วย เนี่ยเสียงดังปุกปักปุกปุกปุก บอกให้เขามาตัดให้ก็ไม่มาตัดให้สักทีนะคะ เดี๋ยวจะต้องแจ้งนิติอีกทีหนึ่ง ข้างหลังนี่คือมันบังค่ะ บังทัศนียภาพ บรรยากาศฝนตกพรำๆ เดี๋ยวมาดู อุ้ยเดือดแล้ว ร้อนมือ เดือดปุดๆเลยจ้ะ หอม กลิ่นหอม กลิ่นของขิงกับกระชายหอมมาก เดี๋ยวถ้าเป็นส่วนตัวแม่ แม่จะไม่เติมน้ำตาลนะคะทุกคน แม่ทานได้ เพราะแม่กินได้ เพราะว่าดิบแม่ก็กินไง กินกับน้ำพริกอะไรเงี้ย แต่ว่าแม่ต้องเติมน้ำตาลไปสักหน่อยนึง เพราะว่าเพื่อให้กินง่ายเนาะ เพราะว่าน้องกับพ่อต้องกินด้วยนะคะ ต้มเผื่อน้องกับพ่อด้วย โอเคนะคะ เดี๋ยวแม่จะใส่น้ำตาลลงไปสักนิดนึง ใส่ไปสัก ช้อน หนึ่ง ช้อนสองช้อนเนาะ อ่ะ 2 ช้อน พอละ โอเค เดี๋ยวเราปิดฝาไว้ก่อนเนาะ ให้น้ำตาลมันละลาย กลิ่นหอมมาก เราจะต้มเคี่ยวให้ตัว ขิงกับกระชายเนี่ยมันออกมาเยอะๆนะคะ ก็คือเอาง่ายๆคือให้มันเปื่อยไปเลยอะ ช่วงแรกๆที่แม่ทำช่วงนู้นแม่จะตำใช่ไหมตำให้มันตำกระชายแบบช่วงที่แม่ทำน้ำกระชายช่วงแรกๆแม่จะใช้วิธีตำที่ทำมันก็โอเคแต่ว่าแม่อยากลอง ต้มแบบนี้ดู เพราะว่า คลิปก่อนนู้นต้องเป็นน้ำขิงใช่ไหม น้ำขิงก็คือต้มเป็นแว่นๆวันนี้ก็เลยลองหั่น กระชายกับ ขิงแบบนี้ดู นำมาต้มดู ทำได้ทุกอย่างทุกคนก็คือหั่นแว่นก็ได้ หั่นเป็นชิ้นหรือตำให้ละเอียดหรือปั่น บางคนเขาก็ใช้ เอาตามหลักความจริงนะทุกคนน้ำเนี่ย น้ำขิงกับกระชายเนี่ย น้ำขิงน้ำกระชายหรือน้ำตะไคร้น้ำสมุนไพรนะ ต้องกินร้อนๆนะทุกคนร้อนกึ่งอุ่นนะ ต้องกินตอนร้อนกึ่งอุ่นมันถึงจะได้ผลนะ ไม่ต้องนำไปแช่เย็นนะ เอาหลัก ตามหลักจริงๆของ สมุนไพรไทยของเราถ้ากินคือต้อง ร้อนกึ่งอุ่น อุ่นกึ่งร้อนมันถึงจะได้ผลนะทุกคน ถ้าไปทำแล้วไปแช่เย็นอะไรเงี้ย มันได้มันไม่ค่อยได้มีส่วนได้ มันได้น้อย สาร เพราะว่ากินร้อนๆมันจะดีกว่า กินร้อนกึ่งอุ่นจะดีกว่า กินเย็นนะทุกคนนะ อันนี้แม่แนะนำ ให้ทานร้อนกึ่งอุ่นหรืออุ่นกึ่งร้อน อ่ะฮะ ไม่แนะนำให้ทานเย็น เนาะทุกคนเนาะ ถ้าอยากกินได้ผล 100% คือต้องกินร้อนกึ่งอุ่น อุ่นกึ่งร้อน โอเคนะทุกคน เย็นมันจะประสิทธิภาพมันจะน้อยมาก เอาควันหอมหอม โอเคค่ะทุกคนแม่ไปแล้วค่ะ แวะมาทักทายช่วงบ่ายๆของวันหยุด วันอาทิตย์นะคะ ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองนะจ๊ะไปแล้วจ้าแม่ไปแล้วจ้าบ๊ายบายจ้า อันนี้ปิดต่อปิดไว้ก่อน